ค่ะสวัสดีค่ะเมื่อนี้ก็มาเก็บมะขามเทศเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ตาอ้วนเช่นเคยอันนี้ก็คุณยายถาพร
เจ้าเดิม ล้างเกียร์แล้วครับ
สิพามาเก็บมะขามเทศก็ได้ เต็มกระตาสามกระตาแล้วเมื่อนี่
ที่เก็บได้ที่
สามกระตาแล้ว ที่อยากสรุปให้ฟังว่าการห่อด้วยแก้วนี่ ที่เคยบอกไปนี่ได้ผล100%เลยค่ะการันตีได้เลยว่า
กันน้ำตัว
กันน้ำได้กันมดได้กัน
น้ำหมอกยังไง
นกได้โอเคเนาะ
กันหมด กันบ่อยแต่คนหลัก
เดี๋ยวบัน เอาตัดเลยตะวัน สวนเฮาต้องเก็บแบบคุณภาพ ถ้าว่าคุณภาพนี่บ่เก็บเลยค่ะของเล็กๆน้อยๆสิบ่ให้ ต้องเอาที่ว่าเป็นหน่วยเต็มเดี๋ยวมาเบิ่งผลผลิตที่เก็บได้ก่อนค่ะ
มันบ่ดี เก็บได้แล้วที่เก็บได้แล้วดูไปเดินไป
ตามมานะคะตามมาค่ะ มือนี้มีคนสั่ง ตะวันนี่ตะวันเอามาส่งก่อนตะวันเอาที่เก็บได้มาส่งก่อน วันนี้มีลูกค้าสั่งมาก็จะเก็บไปตามส่งให้ตามคิวนะคะแต่ถ้าคนไหนไม่ได้สั่งแล้วยังไม่ได้กินก็อดใจรอได้แน่นอนค่ะอาตะอ้วนเท โอ้โห เห็นไหมคะ ได้เยอะแยะเลยวันนี้ได้หลายถุงหลายกิโลแล้ว อยู่ในตะกร้าก็มีผลผลิตของเราเตรียมส่งค่ะ รอรับได้เลยนะคะ แล้วอยากจะบอกว่ามีเพิ่มเติมคือ บวบเราก็มีสวยงามมากเลยบวบ อันนี้ก็มีออเดอร์สั่งแล้วนะคะ
อันนี้ขายกิโลเท่าไหร่คะเนี่ย
บวบกิโลละ20มะขามเทศกิโลละ80 บาท ไม่พอขายเลยต้องปลูกเพิ่ม มาถ่ายใกล้ๆหน่อยสีชมพูสวยๆอันนี้พันธุ์สีชมพู สีชมพูจ้า พันธุ์สีชมพูอันนี้พันธุ์ โนนไทย โนนไทยค่ะ ถ้าคนไหนสนใจ ก็กดถูกใจแล้วก็กดติดตาม มีอะไรนะมี แผนที่ มาถึงสวนเขาเรียกว่าอะไร
ปักหมุดไว้แล้วนะคะ
ปักหมุดไว้แล้วตามแผนที่มาได้เลยค่ะ
ชื่อสวน
ชื่อสวนคุณยายถาพร คุณยายถาพรนะคะจำไว้พิมพ์เข้าไปสวนคุณยายถาพรแล้วก็ตามมาเลย โอเคนะคะถ้าอย่างไงก็กดถูกใจติดตาม แล้วก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำสวนต่อไปนะคะ ค่ะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ